เมื่อวันอังคารที่ 21 กันยายนที่ผ่านมา คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี ร่วมกับวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย เครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย และภาคีเครือข่าย นำโดยพระครูวิจิตรปริยัตยากร เจ้าอาวาสวัดลานนา พร้อมด้วยพระมหานพพร ปุญญชโย เปรียญธรรม 9 ประโยค รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย และนายองอาจ ธรรมนิทา ผู้แทนเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ได้มอบอาหารปรุงสุกใหม่จำนวน 500 ชุดนะคะ ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอลำลูกกาค่ะ เพื่อช่วยเหลือและเป็นกำลังใจในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในการนี้นะคะยังได้มอบอาหารปรุงสุกใหม่ค่ะ แก่นายสมศักดิ์ สุขเหมือน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลลำลูกกา และนายจรูญ บุญส่ง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 13 นะคะ ตำบลบึงทองหลาง ณ วัดลานนา อำเภอลำลูกกา จากนั้นก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมประชาชน และมอบอาหารปรุงสุกแก่ประชาชนในชุมชนวัดลานนาด้วย ซึ่งสร้างความประทับใจแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่คณะสงฆ์ท่านมีความห่วงใย ลงพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือนะคะ พร้อมทั้งยังให้กำลังใจแก่พี่น้องประชาชนให้ผ่านพ้นวิกฤตโรคระบาดครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีร่วมกับวัดพระธรรมกาย และก็คณะเครือข่ายศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย และภาคีเครือข่ายนะคะ ก็ยังลงให้ความช่วยเหลือ และให้กำลังใจแก่พี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะ และยังคงให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ จนกว่าวิกฤตการณ์โควิด-19 ครั้งนี้จะหมดไปค่ะ